Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ข้อสอบในข้อที่ 6 นะครับกำหนดให้ฟังก์ชัน f คือเซตของคู่อันดับ -1 กับ 1 0 กับ 3 3 กับ 6 4 กับ 5 และ gof เนี่ยกำหนด gof มาให้ คือเซตของคู่อันดับ -1 3 0 7 3 13 4 กับ 11 แล้ว g เป็นสับเซตของเซตในข้อใด เอาละครับ อันนี้ก็เป็นการย้อนกลับละ ทุกทีเราจะกำหนด f กับ g มาให้แล้วถาม gof คืออะไร แต่ตอนนี้กำหนด gof มาให้ แล้วถามว่าฟังก์ชัน g เนี่ยเป็นสับเซตของข้อใด เราก็ต้องหาฟังก์ชัน g ก่อนว่ามันคืออะไร คราวนี้ gof มันหมายความว่า gof ของ x มันก็คือ g ของ f ของ x แสดงว่าเริ่มที่ x ของ f เริ่มที่ x ของ f เอาละครับ เราก็พิจารณาได้เลยว่าฟังก์ชัน g คืออะไรก็เริ่มคิดเลยนะครับ ฟังก์ชัน g เนี่ยคืออะไร เขาเริ่มที่ เวลาเริ่มนี่ต้องเริ่มที่ x ของ f เนี่ย x ของ f ก็คือ -1 คู่กับ 1 แล้ว 1 ตัวนี้ต้องกลายเป็น x ของ g 1 คู่กับอะไร ก็ต้อง 1 คู่กับ 3 เพราะว่าผลลัพธ์มันได้ -1 คู่กับ3เนี่ย -1 ต้องตัวเดียวกันเห็นไหมครับ ต้องตัวเดียวกันx ตัวนี้เป็นของฟังก์ชัน f x ตัวนี้ก็ต้องเป็นของฟังก์ชัน gof ด้วยเป็นฟังก์ชันใหม่ ก็สรุปแล้ว คู่แรกก็คือ 1 ต้องคู่กับ 3 ของฟังก์ชัน g ต่อไปคิดเช่นเดียวกัน 0 คู่กับ 3 ไอ้นี่มันตอบ 0 คู่กับ 7 แสดงว่า 3 ต้องคู่กับ 7 3 เป็นตัวเชื่อมนะครับ เป็น y ของ f เป็น y ของ f แล้วก็เป็น x ของ g นะ เพราะฉะนั้นได้ 3 คู่กับ 7 ต่อไป 3 คู่กับ 6 แล้วผลลัพธ์คือได้ gof เนี่ยได้ 3 คู่กับ 13 แสดงว่า 6 ต้องคู่กับ 13 ได้ 6 คู่กับ 13 นะครับ ต่อไป 4 คู่กับ 5 แล้วได้ออกมาเป็น 4 คู่กับ 11 แสดงว่าฟังก์ชัน g ก็ตอบ 5 คู่กับ 11 5 คู่กับ 11 4 คู่อันดับนี้เป็นสับเซตของเซตในข้อใด เราก็ไปดูเลยนะครับ ก็นำ1 3 ไปแทนดู x 1 y ตอบ 3 จริง x 3 y ตอบ 5 อ้าวไม่จริงแล้ว เพราะฉะนั้นข้อ 1 ไม่เป็นสับเซตแน่ ตรงนี้ 1 y ได้ 3 ถูก x 3 3 2 6 เป็น 7 2 6 12 เป็น 13 2 5 10 เป็น 11 อ้าวล่ะครับ ใช้ได้เลย ก็ตัวเลือกที่ 2 นี่เอง สมาชิกทุกตัวใน G นี้เป็นสมาชิกของเซตในข้อ 2 ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อสอบข้อที่ 7 นะครับ บอกว่าถ้า f คือเซตของคู่อันดับ 1A 2B 3C 4D และ f inverse OG เท่ากับเซตของคู่อันดับ 1 3 3 1 4 4 แล้ว G คือฟังก์ชันในข้อใดต่อไปนี้ ก็กำหนดตัวเลือกมาให้ 4 ตัวเลือกนะครับ เราก็คิด f inverse ซะก่อน เพราะต้องใช้อยู่แล้ว f inverse นะ f inverse ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ที่ฟังก์ชัน f เนี่ยที่ฟังก์ชัน f 1 คู่กับ a ก็เปลี่ยนเป็น a คู่กับ 1 ต่อไป 2 คู่กับ b ก็เปลี่ยนเป็น b คู่กับ 2 c คู่กับ 3 d ก็คู่กับ 4 เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ที่ฟังก์ชัน f เท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็มาเขียนสูตรของ f inverse OG โจทย์กำหนดมาให้ ถามว่า g คืออะไร f inverse OG ของ x คือ y ตัวใหม่เนี่ย ก็เท่ากับ f inverse ของ g ของ x นั่นพอเขียนอย่างนี้ปุ๊บ อ่านสัญลักษณ์เลย อ่านสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า x ของฟังก์ชันใหม่ตัวนี้มันคือ x ของ g เริ่มที่ x ของ g เพราะฉะนั้น x ของฟังก์ชันใหม่คือ x ของ g ละนี่ไง x ของฟังก์ชันใหม่ก็1 3 4 1 3 4 ก็ไปดูในตัวเลือกเลย1 3 4อ้าวมีสิทธิ์ถูกอยู่2ข้อ คือไม่2ก็3เนี่ย x ของฟังก์ชัน g ต้องเป็น x ตัวเดียวกับฟังก์ชันใหม่1 3 4นะครับอ้าวคราวนี้มาดูการจับคู่เลย การจับคู่ผลลัพธ์มันคือ1คู่กับ3ของฟังก์ชัน f inverse og เนี่ยฟังก์ชันใหม่เนี่ยนะครับ1คู่กับ3 3นี่มันคือ y ของ f inverse y ของ f inverse นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลย1 1ของฟังก์ชัน g เนี่ย1คู่กับอะไร1คู่กับอะไรแล้วจึงจะไปหาว่า ไอ้อะไรตัวนี้ต้องกลายเป็น x x ของ f inverse แล้วได้ y คือเลข3นี่ได้ y คือเลข3คือตัวนี้ ได้ y คือเลข3คือตัวนี้ สรุปแล้ว1ต้องคู่กับ y ของ g เนี่ย1ก็ต้องคู่กับ c นะ1ต้องคู่กับ c แล้ว c มาคู่กับ3 c มาคู่กับ3นะครับจึงได้ f inverse ออกมา4คู่กับ3แล้วผลลัพธ์มันได้ f inverse OG ก็1คู่กับ3สรุปแล้วนี่ถูกต้อง อ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้ว ผิดแน่ อ้าวตรวจสอบตัวที่2เลย3คู่กับ a จริงไหมเนี่ย3คู่กับ1 1คือตัวสุดท้ายละ1คือตัวสุดท้ายนี่ก็คือ y ของ f inverse นี่ไง1สรุปแล้วเราก็เลยรู้เลยว่า3เนี่ยต้องคู่กับ a แล้ว a มาคู่กับ1นั่น3คู่กับ a ก็ถูกต้อง ในฟังก์ชัน g เช่นเดียวกันตัว4คู่กับ d ใช่ไหม4คู่กับ d อันนี้สรุปแล้วมันได้4คู่กับ4ฟังก์ชัน f inverse og เนี่ยมันได้4คู่กับ4เราก็ไปดูเลยว่า4ของฟังก์ชัน f inverse นี่ไง4 4คู่กับ d แสดงว่า4คู่กับ d เนี่ยในฟังก์ชัน g ก็ถูกต้องตัวเลือกที่2นี่เอง ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง ของข้อสอบที่เป็นแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ ข้อที่8ก็บอกว่ากำหนดให้ f และ g ดังแผนภาพการจับคู่สมาชิกต่อไปนี้ อันนี้คือฟังก์ชัน f ก็คือ1คู่กับ2 2คู่กับ1 3คู่กับ3ส่วนฟังก์ชัน g นี้1คู่กับ2 2คู่กับ4 3คู่กับ6เสร็จแล้วโจทย์ถามว่า f บวก g ตอบอะไรเราก็รู้อยู่แล้ว f บวก g เนี่ยความหมายของมันก็คือ y ตัวใหม่ เกิดมาจาก y ตัวเก่าบวกกัน แล้วไม่ใช่บวกไปเรื่อยเปื่อยต้อง x ตัวเดียวกันด้วย นะ x ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนได้เลย f บวก g f บวก g มันก็คือ นี่1ตัวเดียวกันก็จับ y บวกกัน2บวก2ก็ตอบ4ก็ได้คู่อันดับ1กับ4ต่อไป2ตัวเดียวกันจับ y บวกกัน1กับ4ก็เป็น5ได้2คู่กับ5ต่อไป3ตัวเดียวกันเห็นไหม x ตัวเดียวกัน3จับ y บวกกันก็ได้9 3คู่กับ9ก็หมดแล้วหมดแล้วก็ปิดนี่แหละครับคือ เซตของฟังก์ชันใหม่คือ f บวก g ต่อไปจะเป็นข้อสอบที่กำหนดกราฟมาให้แล้วถามกราฟของ f บวก g ที่ใกล้เคียงที่สุดคือกราฟในข้อใด โจทย์กำหนด ฟังก์ชัน f มาให้ f เป็นกราฟเนี่ยนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปเรื่อย นะครับนี่คือฟังก์ชัน f ต่อไปฟังก์ชัน g ตั้งแต่เลข1ไปทางด้านนี้เรื่อย ถามว่า f บวก g ที่ใกล้เคียงที่สุดคือข้อใดก็ให้ตัวเลือกมา4ตัวเลือกนะครับ เอาละครับเราก็มาวิเคราะห์กันเลยว่ามันน่าจะเป็นข้อไหนก็ เรารู้สูตรอยู่แล้วอะ f บวก g เนี่ยฟังก์ชันใหม่เขากำหนดว่าต้องจับ y บวกกัน เมื่อ x ตัวเดียวกันเนี่ย y บวกกันเมื่อ x ตัวเดียวกัน อย่างเงี้ยเรียกว่า y บวกกันเนี่ย y เป็น y ตัวใหม่ เมื่อ x เนี่ยตัวเดียวกันเห็นไหมครับ x ตัวเดียวกัน อ้าวคราวนี้พอ y ตัวใหม่บวกกันเมื่อ x ตัวเดียวกันเราก็ไปดู x ตัวเดียวกันก่อน เนี่ย ฟังก์ชัน f มีค่า x ตั้งแต่เลข0ขึ้นไป ส่วนฟังก์ชัน g ค่า x ตั้งแต่เลข1ลงมาเพราะฉะนั้น x ตัวเดียวกันมันก็ได้แค่0ถึง1เท่านั้นเอง ก็ไปดูในตัวเลือกเลยครับตัวเลือกในข้อไหนที่กราฟที่ออกมามันแค่0ถึง1ค่า x อ่ะโอ้ก็มีข้อกมีสิทธิ์ถูกขอไม่ใช่ละเนี่ยอันนี้เกิน คอก็มีสิทธิ์ถูก งอก็มีสิทธิ์ถูก4ข้อเลย คราวนี้ ไปดู ตรวจสอบว่า ใน x ตัวเดียวกันเนี่ยจับ y บวกกัน จับ y บวกกัน เราก็ไปดูเลยนะครับตัวแรก นี่เนี่ย นี่ x ตัวเดียวกันเนี่ย x ตัวเดียวกัน ก็จับ y บวกกันก็2เท่าก็ขึ้นมานี่นะ ขึ้นมานี่2เท่านี่ได้จุดนี้ จุดนี้เป็นสมาชิกหนึ่งของ f บวก g ละ อ้าวเพราะฉะนั้นข้อคอเนี่ยยุบลงมาล่างไม่ใช่แน่ผิดแน่นี่ก็เหมือนกันยุบลงมาล่างไม่ใช่แน่อ้าวเหลือข้อเดียวกาเลยกอไก่นะครับกอไก่เห็นไหมสำรวจข้อเดียวก็มีสิทธิ์ถูกเลย คราวนี้ตรงริมนี้มาดูตรงริมนี้ ตรงริมนี้จับ y บวกกัน เมื่อ x ตัวเดียวกันเนี่ยไอ้นี่ y มันตอบ0ตรงนี้ y ตอบ1 0บวก1ก็ตอบตรงนี้เนี่ยจุดนี้ก็เป็นสมาชิกหนึ่งของ f บวก g ก็จริงใช่ไหมครับเนี่ยก็1ได้ตรงนี้ ริมนี้ก็เหมือนกันริมนี้นี่ตรงนี้ได้0ตรงนี้ได้1 0บวก1ก็ตอบ1เนี่ยได้จุดนี้ใช่ ต่อไปก็คิดไปเรื่อยมันก็ออกมาเป็นเส้นโค้งเป็นเส้นโค้งเนี่ยครับอันนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดคือข้อกอนะครับ ข้อสอบข้อที่ 10 ก็จะเป็นการเริ่ม แบบที่เป็นแบบบอกเงื่อนไขแล้วนะครับ บอกกำหนดให้ fx เท่ากับ square root x ลบ1 gx เท่ากับ x กำลังสองข้อใดต่อไปนี้ถูก ก็ถาม gof เนี่ยสองข้อนี้ถูกไหม ข้อ 3 ข้อ 4 ก็ fog สองข้อนี้ถูกไหมนะครับ ก็ไปใช้ ความหมายของ gof มาคิดเลยนะครับ เรามีสูตรอยู่ว่า gof ก็ gof ของ x เขาตกลงว่ามันคือ y ตัวใหม่เนี่ยเท่ากับ g ของ f ของ x ไอหมอนี่มันก็แปลว่า y ตัวใหม่คือ y ของ g โดยเริ่มที่ x ของ f เนี่ย x ตัวเดียวกันเนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มที่ x ของ f คราวนี้ ต้องดูตรงนี้ด้วยว่า y ของ f กลายเป็น x ของ g ได้หมดหรือเปล่านะหมดหรือเปล่าต้องดูด้วยนะครับ ถ้าไม่หมดนี่ก็ต้องมาตรวจสอบ คราวนี้ก่อนที่เราจะคิดเราก็มานี่เลย y ของ f y ของ f ต้องเป็น x ของ g x ของ g เนี่ย x ของ g ปรากฏว่ามันเป็นรูปพาราโบลาหงาย ฟังก์ชัน g เนี่ยพาราโบลาหงายนะครับ จุดยอดอยู่ที่ 0 0 เพราะฉะนั้นค่า x เป็นอะไรก็ได้ พอค่า x เป็นอะไรก็ได้เนี่ย y ของ f ก็เปลี่ยนเป็น y ของเจ้า f เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น x ของ g ได้หมดทุกตัว เพราะว่า x ของ g เนี่ย มันอะไรก็ได้ในเซตของจำนวนจริงเนี่ยได้ทั้งหมดเลย ก็ไม่ต้องไปตรวจสอบตรงนี้ละ ก็ใช้อย่างนี้เลยแทนค่าเลย หา y ตัวใหม่เลยก็นำ fx ยกขบวนมาแทนเลยเนี่ย fx คือ square root นี้ square root ตัวนี้นะครับ ก็แทนค่าลงไป ก็จะได้ g ของ square root x ลบ1เนี่ยก้อนเนี้ย fx เนี่ย fx มันตอบแค่นี้ก็ใส่เข้าไป ต่อไปก็ไปดูในฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g ตรงไหนเป็น x เปลี่ยนเป็นตัวนี้เสียเนี่ย ตัว x ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นตัวนี้เสีย มันก็เลยได้ square root x ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง ก็ตอบอย่างนี้ก็ได้ นะตอบอย่างนี้ก็ได้ หรือจะยกกำลังสองออกมา ถ้ายกกำลังสองออกมามันก็ตอบ x ลบ1แต่ตอบแค่นี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไร เพราะ ในเนี้ยมันห้ามตอบจำนวนลบอะในเนี้ยมันห้ามตอบจำนวนลบ เพราะฉะนั้นถ้าเรายกกำลังสองออกมาแล้วมันไม่มีอะไรบังคับแล้ว เราก็เลยต้องเขียนว่า x ลบ1เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0อย่างนี้ถึงจะได้นะครับ เอาละครับ ก็ไปดูซิข้อไหน ในสองข้อเมื่อกี้นี้นะครับในสองข้อเมื่อกี้นี้ ปรากฏว่าไม่ถูกทั้งคู่เลยเนี่ยอันนี้มาตอบ x ลบ1เฉยๆไม่ได้ต้อง มีบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ1ด้วยนะครับข้อ1ก็ผิด ข้อ2ไม่ถูกเลยนะครับ เอาละครับคราวนี้ก็ ไปดูที่ FOG กันบ้าง FOG นะครับ FOG จะใช้ได้ไหม ดูที่ FOG FOG ก็ มีความหมายว่า f ของ g ของ x นี่ y ตัวใหม่ก็คือ y ของ f แล้วเริ่มที่ x ของ g y ของ g ต้องเปลี่ยนเป็น x ของ f ปรากฏว่า x ของ f นี่มันเป็นไง x ของ f มันไม่ใช่จำนวนจริงซะแล้ว x ของ f นี่ x ของ f มัน x ลบ1ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะ x ลบ1ตัวนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ก็ส่งผลให้ x มากกว่าหรือเท่ากับ1เท่านั้นเอง ส่วน y ของ g y ของ g มันเป็นพาราโบลาหงายและจุดยอดอยู่ที่0 0นะเพราะฉะนั้น y ของ g มีค่าตั้งแต่0ขึ้นไป นะ y ของ g เนี่ยนะ มีค่าตั้งแต่0ขึ้นไปถ้าเราใส่เซตมันก็กลายเป็นเลนส์ของ g นั่นเอง x มีค่าตั้งแต่0ขึ้นไปเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงตั้งแต่0ถึง1เนี่ย ตั้งแต่0ถึงน้อยกว่า1เนี่ย มันแทนลงไปในนี้ไม่ได้ นะครับแทนลงไปในนี้ไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย y ของ g ต้องเปลี่ยนเป็น x ของ f ช่วงนี้ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งตั้งแต่0ถึงน้อยกว่า1ใช้ไม่ได้นะครับเอาละครับคราวนี้เราก็มาคำนวณเลยคำนวณ เงื่อนไขก่อน g ของ x ยกขบวนมาใส่เลยนะครับ x กำลังสอง ก็ได้ f ของ x กำลังสอง ตรงไหนเป็น x ในฟังก์ชัน f นี่ต้องเปลี่ยนเป็น x กำลังสองเสียมันก็เลยตอบ square root x กำลังสองและลบหนึ่ง ได้แค่นี้ เราก็มาดูว่า ตัว x ของฟังก์ชันใหม่ตัวเนี้ย มันมีเงื่อนไขว่าอะไรมันมีเงื่อนไขว่า มันต้องตอบ x กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เราก็ใช้เรื่องอสมการมาช่วยคิดเลย x กำลังสองลบหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับ0ก็จะได้เป็น x บวก1กับ x ลบ1มากกว่าหรือเท่ากับ0ตอบช่วงนอกเลย นั่นก็แปลว่าตอบตั้งแต่ลบ1ลงไป ตั้งแต่1ขึ้นมา เนี่ยนะครับตอบแค่นี้ค่า x ของฟังก์ชันใหม่ คราวนี้ ได้ x แค่นี้ x ตัวใหม่นี้ก็คือ x ของ g อ่ะ x ของ g x ของ g เนี่ย ฟังก์ชัน g มันเป็นพาราโบลาหงายเนี่ยวาดคร่าวๆก็ได้นะครับวาดรูปคร่าวๆเนี่ยมาวาดตรงนี้ พาราโบลาหงายเนี่ยพาราโบลาหงายขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ ค่า x มันโดนบังคับว่าต้องตอบตั้งแต่-1ลงไปตั้งแต่1ขึ้นมาค่า x นะครับค่า x ตั้งแต่-1ลงไปตั้งแต่1ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ได้กราฟแค่นี้เท่านั้นเนี่ยแค่นี้ เนี่ยเส้นหนาๆเนี่ยนะ ตั้งแต่ตรงนี้เท่านั้น เนี่ยตรงนี้ใช้ไม่ได้ละค่า x นะครับค่า x เฉพาะค่า x ใช้ไม่ได้ละ ก็เลยส่งผลให้ y ตอบตั้งแต่1ขึ้นไป เห็นไหมครับ y ตอบตั้งแต่1ขึ้นไปเพราะฉะนั้น y ของ g เปลี่ยนเป็น x ของ f ได้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เพราะว่า y ของx ของ g เนี่ย x ของ f เนี่ย x ของ f เนี่ยมันมีค่าตั้งแต่1ขึ้นไปเพราะฉะนั้น y ของ g ตั้งแต่1ขึ้นไปก็เปลี่ยนเป็น x ของ f ได้หมด x ของ f ได้หมดเพราะฉะนั้นก็ตอบอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ ก็ไปดูในตัวเลือกเลย ในตัวเลือกก็ ใช้ได้เลยข้อ4นะครับตอบข้อ4นี่เอง ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ y ของ g ต้องเปลี่ยนเป็น x ของ f ได้หมดทุกตัวไหมถ้าได้หมดก็ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย แต่ถ้ามันได้ไม่หมดต้องมาตรวจสอบว่ามันจริงไหมอย่างข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็เป็นจริงก็ต้องตอบตัวเลือกที่4นี่แหละ ข้อสอบข้อที่11นะครับบอกว่าถ้า R เป็นเซตของจำนวนจริงและ f g และ h เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R กำหนดโดย fx เท่ากับเศษ1ส่วน x กำลัง2ลบ 8x บวก12ส่วน gx นี้กำหนดมา1ส่วน x ลบ6 hx นี้เท่ากับ x ลบ2ข้อใดถูกต้อง ก็พูดถึง f หารด้วย g ตอบ h ใช่ไหมเราก็ตรวจสอบเลยนะครับ ตรวจสอบ f คูณ g f คูณ h เท่ากับ g ใช่ไหม g หาร h เท่ากับ f อันนี้ g คูณ h เท่ากับ f จริงไหมก็ตรวจสอบทีละข้อเลยนะครับก่อนอื่นก็นี่ตัวล่างนี้แยกตัวประกอบได้อะ มันก็จะได้เศษ1ส่วนอะไรคูณกันได้12บวกกันได้ลบ8มันก็คือ2กับ6ลบ2กับลบ6ก็ได้ x ลบ2กับ x ลบ6นั่นเอง ตรวจสอบสิ หลังคูณหลังนะก็ได้12จริงใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลได้ลบ8ถูกต้อง อ้าวเริ่มเลยนะครับตัวแรก f หารด้วย g f หาร g มันก็แปลว่าจับ y หารกันเมื่อ x ตัวเดียวกัน จับ y หารกันเลยเมื่อ x ตัวเดียวกันนะครับ f หารด้วย g ของ x ก็ตอบ fx หารด้วย gx อย่าลืมตัวส่วนต้องห้ามตอบอะไรด้วย0นี่ ก็แทนค่าลงไป fx อ้าว fx ก็ยกขบวนนี้ลงมาเลยเนี่ยตัวเนี้ยลงมาเลย fx ก็จะเท่ากับ เศษ1ส่วน x ลบ2คูณกับ x ลบ6หารก็เปลี่ยนเป็นคูณเนาะฟังก์ชัน g อ่ะฟังก์ชัน g หารก็เปลี่ยนเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเลย ก็จะได้เป็น x ลบ6และก็ส่วน1นี่ ตัวหารบอกห้ามตอบ0เศษ1ส่วนอะไรมันไม่ตอบ0อยู่แล้วนะครับเศษ1ส่วนอะไรเนี่ยไม่เคยตอบ0เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเงื่อนไขแต่มีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับมีเงื่อนไขตรงนี้ มีเงื่อนไขตรงนี้ว่าเดิมทีเดียวเนี่ย f เนี่ยนะครับไม่ตอบ2กับตอบ6ส่วนตัวนี้ก็ไม่ตอบ6เพราะฉะนั้น intersect กันนะ intersect กันต้องตัว x ตัวเดียวกันก็คือ intersect กันนั่นเอง intersect กัน ก็ ต้องเว้น2กับ6นะฮะสรุปแล้วต้องเว้น2กับ6แต่อันนี้มันตัดได้ตัดเลย พอตัดไปปุ๊บมันไม่ได้เว้นแล้วเห็นไหมครับมันเหลือแค่1ส่วน x ลบ2เราก็ต้องบอกว่า x ห้ามตอบ6ด้วยถึงจะถูกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกเท่ากับฟังก์ชัน h จริงไหมไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เลยนี่มันตอบ x ลบ2เนี่ยไม่ใช่อยู่แล้ว นะครับอันนี้คือ ตัวแรก ตัวเลือกที่1ต่อไปตัวเลือกที่2จับคูณกัน f กับ h คูณกันนะครับ f กับ h คูณกัน เอาละครับลองสิลองจับคูณกันสิ f คูณ h มันก็ของ x ก็เท่ากับจับ y ของ f กับ h คูณกันไม่เขียนสูตรเลยนะครับ จับ y ของ f กับ h เนี่ยคูณกันก็เศษ1ส่วน x ลบ2กับ x ลบ6คูณกับฟังก์ชัน h ก็คือ x ลบ2 สรุปแล้วห้ามตอบ2ตัวคือ2กับ6ห้ามตอบ2ตัวนอกนั้นค่า x ใช้ได้หมดคราวนี้พอเราตัดไปปั๊บเนี่ยมันก็เหลือ เศษ1ส่วน x ลบ6แต่มันไม่ได้แสดงว่าห้ามตอบ2เราก็ต้องเขียนไว้พอตัดไปแล้วต้องห้ามตอบ2ด้วยนะครับห้ามตอบ2อ้าวไปดูเลยมันใช่ฟังก์ชัน g ไหม อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฟังก์ชัน g บอกแค่ x ห้ามตอบ6แต่นี้มันต้อง x ห้ามตอบ2ด้วยเพราะฉะนั้นข้อ2ก็ผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วนะครับ ต่อไปตัวเลือกที่3ในตัวเลือกที่3นี้ g หารด้วย h เขาบอกให้จับ g หารด้วย h จับ g ตั้งหารด้วย h ตัวนี้นะครับ g ตั้งหารด้วย h ก็จะได้เป็น g หารด้วย h ของ x ก็จะเท่ากับ1ส่วน x ลบ6หารด้วยฟังก์ชัน h ฟังก์ชัน h หารด้วยหารก็เปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็น1นะ ก็หารปุ๊บก็ตอบเศษ1ส่วน x ลบ2นั่น ก็เท่ากับเศษ1ส่วน x ลบ6คูณกับ x ลบ2เนี่ยเว้น6เว้น2นี่ก็เว้น6เว้น2ใช้ได้ นะครับเหมือนเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละตัวเลือกที่3ถูกต้อง ถูกต้องเลย ส่วนตัวเลือกที่4 g คูณ h นี่ g คูณ h ลองตรวจสอบสิ จับ g คูณกับ h คูณกันก็ได้ x ลบ2ส่วน x ลบ6ไม่ใช่ฟังก์ชัน f นะครับก็ผิด ข้อสอบข้อที่12
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร